ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็น ครู อาจารย์ ผู้ที่ฝันเห็นครูบาอาจารย์นั้น สามารถทำนายฝันได้ว่าจะมีความก้าวหน้าในชีวิต มีชื่อเสียง ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้มีมิตรดี มีผู้ใหญ่เอ็นดู คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด ส่วนเลขเด็ดนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ได้แก่ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเก้า ห้าห้าแปด และ ห้าห้าเก้า การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ